ว่ากันว่าการตัดสินใจสร้างครอบครัวเนี่ยนะครับคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลย มันเหมือนเราก้าวจากโลกที่มีแค่คำว่าฉันเป็นศูนย์กลาง ไปสู่จักรวาลใหม่เลยนะ ที่หมุนรอบคำว่าเรา
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้แหละครับ โดยอ้างอิงจากบทความที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่ง เขาเสนอไอเดียว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่การสูญเสียนะ แต่เป็นการแลกเปลี่ยน
ๆ อืม
แลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มีค่ามากกว่า เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาทำความเข้าใจกันครับว่าไอ้ห้าสิ่งที่ดูเหมือนจะหายไปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันถูกแทนที่ด้วยอะไรที่ลึกซึ้งกว่ากันแน่
แนวคิดเรื่องการแลกเปลี่ยนนี่เป็นกรอบความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ คือมันเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องลบให้เป็นบวกได้ทันทีเลย ไม่ใช่แค่การมองว่าเราเสียอะไรไป แต่ชวนให้เรามาดูว่าเราเติบโตขึ้นยังไง แล้วลำดับความสำคัญในชีวิตเรามันเปลี่ยนไปแบบไหน
ใช่เลยครับ
ซึ่งสิ่งที่ได้กลับมาส่วนใหญ่มันมีคุณค่าทางใจที่ แบบว่าประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันที่ละประเด็นเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกที่บทความพูดถึง แล้วผมว่ามันน่าจะกระทบใจคนส่วนใหญ่ได้ทันทีเลยก็คือ การสูญเสียเวลาที่เป็นอิสระแบบ 100%
อ๋อ ข้อนี้โดนกันทุกคนแน่นอนค่ะ
ภาพมันชัดมากเลยนะ คือเวลาส่วนตัวที่เราเคยเป็นเจ้าของคนเดียว มันหายไปเลยอะในบทความเขาบรรยายได้เห็นภาพมากครับ เช่น การตื่นสายโด่งถึงเที่ยงในวันหยุด
ค่ะ
หรือเพื่อนโทรมาชวนตอน4 ทุ่มแล้วเราก็ไปได้เลย
อืม
หรือแม้แต่การนั่งดูซีรีส์แบบมาราธอนข้ามวันข้ามคืน สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเหมือนตำนานไปเลยครับ
เป็นตำนานที่เล่าให้ลูกฟังแล้วลูกอาจจะไม่เชื่อนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่เข้ามาแทนที่เวลาอิสระตรงนั้นล่ะค่ะ บทความใช้คำว่า เวลาที่มีความหมายหรือ quality time
Quality Time
ใช่ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การใช้เวลาร่วมกันเฉยๆนะคะ แต่ในทางจิตวิทยาเนี่ย มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าคลังแห่งความทรงจำร่วมกัน
คลังแห่งความทรงจำร่วมกัน เป็นคำที่สวยงามมากเลยครับ
ค่ะ แม้ว่าเวลาที่เราจะได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ มันจะน้อยลงมาก แต่ทุกนาทีที่ได้ทุ่มเทให้ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนิทานซ้ำๆเรื่องเดิม
ครับ
การหัวเราะกับเรื่องตลกของลูก หรือแม้แต่การช่วยกันล้างจาน มันกำลังค่อยๆ เติมความทรงจำดีๆ ลงไปในคลังนี้ค่ะ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การเสียเวลาไปเฉยๆ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการเอาเวลาไปสร้างสินทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ มันคือการลงทุนในความสุขที่เราสามารถเบิกถอนออกมาใช้ได้ในรูปแบบของความทรงจำในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้
อืม
ความสุขจากการไปเที่ยวคนเดียวแป๊บเดียวอาจจะจางหายไป แต่ความทรงจำตอนที่เห็นลูกเห็นทะเลครั้งแรก
ครับ
มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย นี่คือผลตอบแทนที่ประเมินค่าไม่ได้จริง
โหพอคิดแบบนี้แล้วมุมมองมันเปลี่ยนไปเลยนะ แล้วพอเราพูดถึงการลงทุนด้วยเวลา มันก็ส่งผลไปถึงอีกทรัพยากรที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
เรื่องเงินใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องเงินในกระเป๋า ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ 2 คือการสูญเสียความอิสระทางการเงินแบบไร้ข้อจำกัด
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ชัดเจนมาก
ผมว่าหลายคนรู้สึกได้ทันทีที่สลิปเงินเดือนออกเลย เงินมันไม่ได้เป็นของเราคนเดียวอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
การจะซื้อแกดเจ็ตใหม่ล่าสุด หรือทุ่มเงินไปกับงานอดิเรกแพงๆ มันต้องมีเบรก ต้องคิดเยอะขึ้น
ต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้นเยอะเลย
ครับ เพราะทุกการใช้จ่ายมันเชื่อมโยงกับอนาคตของอีกหลายชีวิตในบ้าน
ใช่ค่ะ คือความเป็นธรรมชาติของการใช้จ่ายเพื่อสนองความต้องการตัวเองมันลดลง แต่สิ่งที่ได้มาแทนที่ก็คือจุดมุ่งหมายทางการเงินที่ชัดเจน
จุดมุ่งหมายที่ชัดเจน
ค่ะ และความรู้สึกมั่นคงที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมด้วยนะคะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากที่ชี้ว่าความสุขจากการใช้จ่ายเพื่อคนอื่น โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวเนี่ย
ครับ
มันสร้างความพึงพอใจที่ยั่งยืนกว่าการใช้จ่ายเพื่อตัวเองเยอะมากเลยค่ะ เหมือนมันไปเปลี่ยนสมการความสุขในสมองเราเลย
น่าสนใจมากครับ หมายความว่าการที่เราซื้อของเล่นให้ลูก หรือจ่ายค่าเทอม มันสร้างความสุขให้เราได้มากกว่าการซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ให้ตัวเองอย่างนั้นแหละครับ
ในระยะยาวแล้วเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะการใช้จ่ายพวกนั้นมันถูกผูกเข้ากับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเรา
อ๋อ
มันคือการสร้างรากฐาน สร้างอนาคตให้คนที่เรารัก มันทำให้การประหยัดหรือการลงทุนที่เคยดูน่าเบื่อ กลายเป็นภารกิจที่มีความหมายขึ้นมาทันที
เข้าใจเลยครับ
และความรู้สึกที่เรากำลังสร้างเกราะป้องกันให้ครอบครัว มันมอบความมั่นคงทางใจที่เงินจากการใช้จ่ายเพื่อตัวเองให้ไม่ได้
มันเปลี่ยนจากการหาเงินเพื่อความสุขชั่ววูบ ไปเป็นการหาเงินเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนแทน
ใช่เลยค่ะ
แต่พูดถึงเรื่องความอดทน การวางแผนระยะยาว คงไม่มีอะไรมาทดสอบเราได้หนักหน่วงเท่ากับประเด็นที่ 3 แล้วล่ะครับ
เรื่องนอนใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ การสูญเสียการนอนหลับที่ไม่ถูกรบกวน
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ลูกเล็กน่าจะอินเป็นพิเศษเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ บทความเขียนว่าจงบอกลาการนอนเต็มอิ่ม 8 ชั่วโมงรวดไปได้เลย
ค่ะ เป็นความจริงที่โหดร้าย
ชีวิตอาจจะต้องเจอกับเสียงร้องไห้ตอนตี 3ต้องลุกมาเปลี่ยนผ้าอ้อมทั้งที่ตายังปิดอยู่
อืม
หรือบางทีก็โดนเท้าเล็กๆ ถีบเข้าที่กลางหลังแบบไม่ทันตั้งตัว
เป็นสมรภูมิที่ทุกคนต้องผ่านค่ะ แต่เสียงหัวเราะที่มาพร้อมกับความง่วงเหล่านั้น มันแลกมากับสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนะคะ
คืออะไรล่ะครับ
นั่นก็คือ ความผูกพันที่ลึกซึ้งที่สุด และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ ในทางประสาทวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วงเวลาที่เราต้องตื่นมาโอบกอดปลอบลูกตอนกลางคืน แม้ร่างกายจะเหนื่อย แต่สมองเรากำลังหลั่งสารออกซิโทซินออกมามหาศาลเลย
ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์รองรับด้วยเหรอครับเนี่ย
มีเลยค่ะ มันคือกลไกทางธรรมชาติที่สร้างสายใยระหว่างพ่อแม่ลูกให้แข็งแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่เราตอบสนองต่อความต้องการของลูก มันคือการส่งสารว่า โลกใบนี้ปลอดภัย พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้
อื
ซึ่งมันสร้างรากฐานของความไว้วางใจและความรักที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต ดังนั้นการอดนอนในวันนี้ มันคือการลงทุนในความสัมพันธ์ที่จะให้ดอกผลไปอีกหลายสิบปีเลย
เป็นความเหนื่อยที่เต็มไปด้วยความสุขจริง ๆ ครับ
แล้วรอยยิ้มแรกของลูกในตอนเช้าหลังจากผ่านคืนที่วุ่นวายมาได้ มันคือรางวัลที่ทำให้เราลืมความเหนื่อยไปได้หมดสิ้นจริง
ครับ ทีนี้พอเราผ่านความท้าทายทางกายภาพอย่างการอดนอนมาแล้ว มันก็พาเราไปสู่ความท้าทายที่ซับซ้อนขึ้น นั่นคือเรื่องการตัดสินใจ ซึ่งเป็นประเด็นที่ 4 ครับ การสูญเสียการตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียว
ๆ ข้อนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะคะ
คือก่อนมีครอบครัวเราอาจจะตัดสินใจทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลย ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ว่าเย็นนี้จะกินอะไร
ค่ะ
ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างการย้ายงานหรือซื้อบ้าน แต่พอมีเราทุกอย่างต้องผ่านการพูดคุย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การต้องประนีประนอมทุกเรื่องมันไม่สร้างความขัดแย้ง หรือทำให้การตัดสินใจมันช้าลงจนน่าอึดอัดบ้างเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และแน่นอนว่าในชีวิตจริงมันมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นอยู่แล้ว บทความก็ยอมรับในจุดนี้
ครับ
แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาจากการสูญเสียอำนาจตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จนั้น คือการได้เพื่อนร่วมคิดตลอดชีวิต และการสนับสนุนที่ไม่สิ้นสุด
เพื่อนร่วมคิดตลอดชีวิต
ลองนึกภาพตามนะคะ การตัดสินใจคนเดียวอาจจะเร็ว แต่ก็เหมือนเรามองโลกด้วยตาข้างเดียว มีความเสี่ยงที่จะมองอะไรไม่รอบด้านสูงมาก
หมายความว่าการมีอีกคนมาช่วยคิดมันช่วยลดจุดบอดในการตัดสินใจของเราได้
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า collective intelligence หรือปัญญารวมหมู่ของครอบครัวขึ้นมา คู่ชีวิตของเราจะช่วยมองในมุมที่เรามองข้าม ช่วยชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย ทำให้การตัดสินใจสุดท้ายมันรอบคอบและหนักแน่นขึ้นมาก
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เราจะรู้เสมอว่ามีคนคนหนึ่งที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับมันไปกับเรา ความรู้สึกที่ไม่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวนี้ มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังและช่วยลดความเครียดได้มหาศาลเลยนะคะ
มันเปลี่ยนจากภาระของฉันเป็นความท้าทายของเรา
ใช่เลยค่ะ
เหมือนมีทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตคอยหนุนหลังอยู่ตลอดเวลา พอเรามีทีมแล้ว มีเป้าหมายร่วมกันแล้ว ผมว่ามันก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้าย ซึ่งอาจจะฟังดูหนักแน่นและลึกซึ้งที่สุดในบรรดา 5 ข้อนี้เลย
ค่ะ
นั่นคือ การสูญเสียความไร้เดียงสาเกี่ยวกับชีวิต
ข้อนี้ลึกซึ้งมากค่ะ
คือตอนที่เรายังตัวคนเดียว เราอาจจะมองโลกแบบสวยงาม ใช้ชีวิตแบบไร้กังวลไปวันๆได้ แต่พอมีครอบครัวแล้ว มุมมองต่อโลกมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เปลี่ยนไปเลยจริง
ในบทความเขาบอกว่า เราจะเริ่มกังวลในเรื่องที่เราไม่เคยสนใจมาก่อน
ๆ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษี ประกันสุขภาพ การวางแผนการศึกษาของโลกในอีก 15 ปีข้างหน้า
ค่ะ ทุกอย่างเลย
ไปจนถึงความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก หรือแม้แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวไปหมด
ความกังวลเหล่านั้นจริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณของการเติบโตทางวุฒิภาวะนะคะ สิ่งที่ได้มาแทนที่ความไร้เดียงสาก็คือ ความรับผิดชอบที่สร้างความหมาย
ความรับผิดชอบที่สร้างความหมาย
ค่ะ และการตระหนักรู้ในตนเองที่ลึกซึ้งขึ้น ความกังวลพวกนี้มันบีบให้เราต้องเรียนรู้ ต้องวางแผน และต้องแข็งแกร่งขึ้น เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น มันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง
แต่มันไม่ทำให้เราเครียดหรือมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้นหรอครับ
อาจจะมีบ้างในช่วงแรกค่ะ แต่ในระยะยาวแล้วมันคือการเปลี่ยนบทบาทของเราในโลกใบนี้ จากเดิมที่เราเป็นเพียงผู้ใช้ชีวิต เรากลายเป็นผู้สร้างโลกไปแล้ว
ผู้สร้างโลก
ค่ะ เราไม่ได้แค่ใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆอีกต่อไป แต่เรากำลังสร้างโลกใบเล็กๆ ที่ปลอดภัยและมั่นคงให้กับคนที่เรารัก และภารกิจนี้เองที่ทำให้ชีวิตมีความหมายอย่างแท้จริง มันคือการตอบคำถามว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ได้อย่างชัดเจนที่สุดค่ะ
โห พอฟังครบทั้ง 5 ข้อแบบเจาะลึกอย่างนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
จากตอนแรกที่ฟังหัวข้อแล้วดูเหมือนเป็นรายการสิ่งที่เราต้องเสียสละ ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของการเติบโตที่น่าทึ่งจริงๆ
อืม
ทุกสิ่งที่ดูเหมือนจะหายไป มันถูกแทนที่ด้วยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ลึกซึ้ง และมีความหมายมากกว่าเดิมจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่บทสรุปของบทความนี้ ที่บอกว่าการมีครอบครัวจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการยกระดับชีวิต
เป็นคำที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ เป็นการเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความหมายยิ่งขึ้น เพื่อเรา และนั่นอาจจะเป็นการเติบโตที่สวยงามที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่ง จะได้รับประสบการณ์เลยก็ได้
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันคือการเดินทางจากการเติมเต็มความต้องการของตัวเอง ไปสู่การค้นพบความสุขจากการให้และการสร้างสรรค์ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมา เป็นการบ้านให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดต่อ
คำถามอะไรเหรอครับ
บทความนี้พูดถึงการยกระดับชีวิตจากฉันไปเป็นเราได้อย่างทรงพลังมาก คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเมื่อชีวิตถูกยกระดับขึ้นมาแล้ว พลังของความเป็นเราที่แข็งแกร่งนี้ จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือส่งต่อสิ่งดีๆ อะไรให้กับโลกรอบตัวที่ใหญ่ไปกว่าแค่ครอบครัวของเราได้อีกบ้างคะ